ใช่อาชีพเท่าไหร่ครับผม
ไม่รู้ไงครับน่า
ดั้งดั้งหักไหมครับ
ไม่หาเป็นเลือดไหลแล้วหันใจไม่ออกครับ
อ๋อ เกมคิดไหมว่าจะกลับมาได้
<laughs> ก็พยายามเต็มที่ครับ พยายามดูพี่เลี้ยงครับ แล้วก็พยายามเดินทำครับ
ดูตลอดเลยนะ
ครับผม
ช่วงสี่ยกนี่รู้รู้ตัวไหมว่าเราเป็นรองเขาพอสมควรเลย
ครับผม
แล้วยกห้าพี่เลี้ยงทีมงานว่าไงบ้างครับ
บอกให้เดินครับ
มาเดินไล่เตะซ้ายเตะซ้าย
เดิน ครับผม
เตะไปมองพี่เลี้ยงไปว่าเอาไงดีครับ
ครับผม
แต่ว่ายังยังเดินจนจนพี่เลี้ยงสั่งพอเลย
ครับผม
คิดไหมว่ากรรมกรรมการจะเข้าข้างเราให้ผ่าน
ก็ยกห้าได้ได้ตลอดครับก็น่าจะผ่านครับ
อืมยกห้าก็คือว่าเราเราได้เราได้เราได้เยอะ
ครับผม ครับผม ครับ
คู่ชกเราก็มองว่ายกห้าเราก็เตะเขาเตะเราล้มหลายหลายทีเหมือนกัน
ครับ
เรามีความคิดเห็นยังไง
ก็ มวยก็สูสีอยู่ครับผม
อืม วันนี้ต้องบอกว่าสู้สุดหัวใจเลยทั้ง
ครับผม
ต่อน้ำหนักแล้วก็ต่อรูปร่างด้วย
ใช่ครับ
เกมมันดูอึดอัดพอสมควรเลยนะช่วงต้น
ขึ้นคอไม่ได้ครับสูงเกิน
ๆอืมทั้งใหญ่ทั้งสูงทั้งทุกอย่าง
ครับผม
เราก็พยายามจะสู้นะ
ครับผมพยายามเตะครับพยายามเตะบ่อยๆครับ
อืมต้นๆก็เตะขาเขาทำท่าสะดุ้ง
ครับผม
แฟนๆหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่เตะต่อ
แล้วก็เตะ เพิ่งเพิ่งหัดเตะครับเตะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ
อืม
ครับกำลังฝึกฝนว่าเตะบ่อยๆขึ้นครับ
อาชีพทั้งหมดเท่าไหร่แฟนๆอยากรู้เลยพลิกแบบนี้
เมื่อกี้เห็นสามหมื่นครับ
อ๋อสามหมื่น
สามสี่หมื่นเนี่ย
เอา อาวุธไหนครับที่เราที่เรามองว่าเขาสร้างความกดดันความลำบากใจให้กับเรามากที่สุดอ่ะ
ก็ลูกเตะนะครับน่าจะลูกเตะ
อืม
พยายามฝืนเตะครับหันใจไม่ออกครับยกห้า
เพราะจมูกไงจมูกมันจะยุบไหมยุบไหมไม่ยุบยุบไหม
ยุบไม่ยุบครับแต่ว่าเหมือนเหมือนโดนแผลเก่าครับตรงนี้
อ๋อมันมันไหลตลอดเริ่มไหลตลอดทำให้
มันก็ไหลแล้วก็เลือดไหลครับ
ทำให้เกมมันอย่างที่เห็นเลยแต่ยกห้าชิมเริงมองทีมงานเตะไปชิมเริงมองไป
ครับผม ครับผม
ตอนนั้นมั่นใจยังว่ากรรมการให้เราผ่าน
ก็พยายามดูพี่เลี้ยงครับครับ
อืมจนพี่เลี้ยงสั่งพอก็มั่นใจเลย
ครับผม ครับผม
ครบยกกรรมการก็ให้เราชนะ
ครับผม
รู้สึกไงดีใจมากเลย
ดีใจครับผม
ทีนี้
เป็นไงเป้าหมายของเราหลังจากนี้ครับ
ก็ น่าจะพักก่อนสักเดือนนึงครับเจ็บจมูกครับ
อืม มันเป็นแผลเก่าที่เราสะสมมานานนะ
น่าน่าใช่ครับน่าใช่ครับ
อืม คิดว่าไฟต์ต่อไปนี่พิกัดไหนเหมาะสมน้องชาย
สักร้อยสามสอง
ร้อยสามสองแน่แน่ใจคาใจใครไหม
ก็ดูดูก่อนครับ
ถ้ากู ถ้าถ้ากูชกเราคาใจน้ำหนักเท่าเนี่ยเป็นไง
ได้บีบลงมาอีกก็ได้ครับ
บี
ครับผม
เท่าได้แต่ว่าบีบลงมาหน่อยเพราะวันนี้ร้อยสามสามกับร้อยสามสี่ไง
ครับผม ครับผม
มันใหญ่เกินไป
ครับ
วันนี้ก็ทำเต็มที่แฟนๆหลายคนนี่เชียร์เราเยอะมากเลยเด่นภูไท
ครับผม
ฝากถึงใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมผมทำเต็มที่เลยครับก็ ขอให้มันหมานเฮงๆปังๆรวยๆครับผม
ปีนี้ขอให้โชคเข้าข้างปีนี้ตลอดไป
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ
ครับก็
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆในค่ายด้วยครับผมช่วยดูแลครับผม
วันนี้ก็ยินดีกับชนะแล้วก็ดีใจเป็นกำลังใจให้กับคนแพ้ครับผมน้องครับผม
ครับผม
สี่ยกไปไหนคะแนนไม่รู้ สี่ยกเมาหน้าเมาหลังอยู่ เชื่อกูดิมึงต่อยงานวัดมึง
เป็น
ได้เลยเงินอ่ะ ต่อยมวยอย่างนี้ตายแล้ว สี่ยกไม่รู้คะแนนไปไหนสี่ยกมันต้องชนะแล้วมวย มวยสี่ยกเขายอมอยู่แล้วมวย ตายอัดฉีดติดที่หมายเลยมวย เยี่ยม
น้องเป็นไงบ้างครับเกมวันนี้โอ้โห
ครับ เสียดายครับ
เรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ไม่มั่นใจครับใช่ไม่ผ่านครับยก หนึ่งสองสามสี่ก็ได้
เรา เราคิดว่าเราเราน่าน่าเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ครับ
ยกห้าเรายังมั่นใจอยู่เลย
ไม่มั่นใจ
อาวุธไหนเลยที่เรามองว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
โดนหมัดโดนเตะ
โดยเฉพาะยกสุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนจะดั้งจะยุบไหมใช่ไหม
ครับ เหมือนแตก
มวยสามสองยกแรกอ่ะแต้ม มวยผมสองยกผมขี่แน่ผมเสียยกสามกับปลายยกห้า แล้วสองยกแล้วยกสี่ผมได้ทั้งยกยกห้าต้นยกผมก็ได้เตะล้มทั้งยืนสองทีไปไหนคะแนนมวยอย่างงี้ตัดสินอย่างนี้ก็ตายแล้ว แล้วถามว่าค่ายเล็กมันจะอยู่ได้ไงตัดสินแต่ค่ายใหญ่ค่ายใหญ่ค่ายเล็กอดตาย ค่าตัวก็ค่าตัวก็ไม่สองหมื่น ครับค่าตัวก็สองหมื่นเลขหักไปหักมาเด็กเหลือหมื่นเดียวอัดฉีดเป็นแสนสงสารเด็กบ้างกรรมการอ่ะถ้าตัดสินอย่างนี้เขาไปต่อยสามยกดีกว่าสบายใจด้วย ค่าตัวก็เยอะ สงสารเด็กมันมันเดินทางมาแต่เหนือ ผมยังไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แต่ถามว่ามวยอ่ะตัดสินกันอ่ะเขาได้แค่ยกครึ่งผมได้สองยกครึ่งคะแนนอ่ะ เด็กอัดฉีดอย่างนี้เป็นแสน ถ้าตัดสินอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอทำปลายยกห้าทีเดียวพอแล้วมวยยี่สิบสามสิบหนึ่งเตะล้มทั้งยืน ถ้าอย่างนี้เขาไปต่อยสามยกหมดแล้วค่าตัวสี่ห้าหมื่นเป็นแสนดีกว่าสบายใจด้วย สงสารเด็กมันเด็กมันซ้อมมาเป็นเดือน ต่อยแล้วค่าตัวจะได้กี่ตังค์เอง ถ้าตัดสินอย่างนี้เอาแต่ค่ายใหญ่ค่ายเล็กไม่มีหรอกต่อไปค่ายใหญ่ก็กับค่ายใหญ่ต่อยกันเองอ่ะ ค่ายเล็กไม่มาแล้วขอบายดีกว่าค่ายเล็กไปต่อยงานวัดยังได้แปดพันหมื่นหนึ่งเลย ไม่ต้องเสียค่าบำรุงไม่ต้องเสียค่า เทรนเนอร์ไม่ต้องเสียค่าเลยเลยนั้นต่อยที่เหนือค่าตัวก็แปดพันหมื่นหนึ่งอยู่แล้ว สบายใจด้วย แบบนี้ตายค่ายเล็ก ไม่มีจะแดกอยู่แล้ว ตัดสินเอาแต่ค่ายใหญ่ก็ตายแล้ว นะครับ ครับผม ตัดตัดสินอย่างนี้ขอใบดีกว่า ครับไปต่อยสามยกยังได้สี่ห้าหมื่นดีกว่าสบายใจด้วย
มุมมองเราหน้าบานใช่ไหมครับผมมองหน้ายก
ผมมองนะมวยห้ายกผมชนะสองยกครึ่งเขาชนะยกครึ่งก็คิดเอาให้กรรมการพิจารณาดูให้ละเอียดด้วยเกาะเชือกก็เกาะหัวอยู่นั่นเชือกเมาหน้าเมาหลังโดการพนันตายแล้ว เกาะเชือกก็ไม่เตือน
ทาซาครับผม
โอ้ ยกสี่อะเมาทั้งยก แต่สามยกยกสามผมแพ้แต่สองยกผมได้
ต้นห้าได้เยอะนะต้นยก
ต้นยกห้านี่ได้เตะล้มได้หักล้มมาโดน
ต้นยกเราก็ได้ต้นยกน่าจะออกผมไม่ได้สั่งให้มันถอยนะ
เออ
มวยเนี่ยมันน่าจะยืนคุมเฉยๆก็ได้มันก็เตะไม่ได้ยกก็บางๆมวยมันมวยมันจะให้เขาออกได้
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมของ
สาม
เป็น
ยกสามเราก็ไป
เป็นกำลังใจให้นักมวยแล้วก็พี่ออฟครับผมว่าทีมงานทุกคนครับผม
ครับผมสงสารเด็กมันไม่มีอะไรผม
ครับผม
เพราะว่าเขาทีมงานออกตัวไปหมดแล้วการพนันนะ
ครับผม
ครับไปต่อถึงสิบห้ายี่สิบหนึ่ง